เรื่องราวในวันนี้ครับคุณผู้ฟังเป็นเรื่องราวของคุณคิม มันเป็นเรื่องช่วงโควิดที่ผ่านมาแต่โควิดในช่วงนั้นมันเป็นช่วงระลอก2แล้วนะครับมันเป็นช่วงที่รุนแรงที่สุดเลยก็ว่าได้สถานการณ์ในตอนนั้นถ้าหากว่าคิดภาพตามแล้วผมคิดว่าทุกคนน่าจะยังพอจำได้ดีอยู่รู้สึกว่ารอบ2ตอนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจะเริ่มต้นขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาครใช่ไหมล่ะครับตอนนั้นแม้แต่ห้างร้านอะไรต่างๆเนี่ยปิดหมดเลยรวมถึงโรคโควิดในรอบนี้เนี่ยมันก็ค่อยๆรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนทำให้แต่ละตำบลหรือว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีโรงพยาบาลสนามเป็นของตัวเอง และก็คนที่ติดโควิดในช่วงนั้นไม่สามารถกักตัวที่บ้านได้นะครับก็คือใครติดเมื่อไหร่ต้องมาอยู่โรงพยาบาลสนามเท่านั้น ในตอนนั้นเองครับก่อนที่มันจะมีโรงพยาบาลสนามเนี่ยทางรัฐเขาก็เหมือนกับว่าจะส่งคนมาเซอร์เวย์พื้นที่คือมาหาที่ทำโรงพยาบาลสนามประจำชุมชนซึ่งในโรงพยาบาลสนามแห่งนั้นนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ผมขอเริ่มต้นเรื่องด้วยการพูดถึงโรงพยาบาลสนามแห่งนั้นก่อนแล้วกันนะครับคือก่อนที่เขตจะมาสร้างโรงพยาบาลเนี่ยแน่นอนละเขาจะส่งเจ้าหน้าที่มาเซอร์เวย์พื้นที่เนาะอย่างที่บอกไปคือมาสำรวจพื้นที่ในชุมชนครับ ซึ่งในตอนนั้นคุณคิมเองก็คิดเอาไว้แล้วครับว่าทางเขตจะต้องเอาสถานที่แห่งนี้มาทำเป็นโรงพยาบาลสนามอย่างแน่นอนสถานที่แห่งนั้นเนี่ยมันก็คือโรงแรมเก่าท้ายซอยมันเป็นโรงแรมเก่าที่ถูกปิดร้างมานานเหมือนกับว่าเขารอขายทอดกิจการหรือไม่ก็เป็นของแบงค์ไปแล้วโดนแบงค์ยึดไปอะไรทำนองนั้นครับแล้วที่คุณคิมคิดว่าเขตเขาต้องเอาโรงแรมเก่าแห่งนี้มาทำโรงพยาบาลสนามก็เพราะว่านอกจากอาคารของโรงแรมแล้วพื้นที่ชั้นล่างและพื้นที่โดยรอบของโรงแรมมันยังสามารถกางเต็นท์ได้อีกหลายหลังแล้วมันก็เป็นอย่างที่คิดจริงๆครับ ภายในสัปดาห์นั้นทางเขตขนคนมาทำโรงพยาบาลสนามกันเต็มซอยเลยทำอยู่ 3-4 วันโรงพยาบาลสนามก็พร้อมใช้งานและหลังจากนั้นเนี่ยรถหวอก็วิ่งเข้าออกในซอยกันทั้งวันเลยด้วย และก่อนที่จะเข้าเรื่องของโรงพยาบาลสนามที่โรงแรมเก่าแห่งนั้นด้วยความที่คุณคิมเองเป็นคนพื้นที่ครับแล้วก็อยู่ในซอยนั้นมาตั้งแต่เด็กตัวเองก็เลยได้ยินผ่านๆมาบ้างเกี่ยวกับเรื่องความเฮี้ยนของโรงแรมเก่าท้ายซอยแห่งนั้นคือโรงแรมแห่งนี้เนี่ยมันถูกเปิดตัวมาตั้งแต่รุ่นพ่อของคุณคิมแล้วภายหลังมารุ่นที่คุณคิมกำลังเติบโตเป็นวัยรุ่นโรงแรมนี้ก็ปิดกิจการถาวร ส่วนเรื่องราวที่เคยได้ยินมาเนี่ยมันคือเรื่องเกี่ยวกับคดีคดีหนึ่งที่มันเกิดขึ้นบนชั้น3ของโรงแรมแห่งนั้น คุณคิมเคยได้ยินมาว่ามันเคยมีเหตุฝรั่งที่มาเข้าพักปลิดชีวิตผู้หญิงขายบริการที่พามานอนด้วยที่โรงแรมแห่งนั้น อันนี้คือเรื่องเล่านะครับคุณคิมในตอนนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าตัวเองเกิดทันหรือเปล่าหรือถ้าหากเกิดทันตัวเองก็น่าจะยังคงเด็กมากๆไม่รู้เรื่องราวอะไรกับเขาหรอก หลังจากที่โรงพยาบาลสนามเสร็จไม่นานครับคุณคิมก็ต้องมาเข้าใช้บริการด้วยตนเองเพราะว่าตัวเองติดโควิดในช่วงแรกๆครับก็คือได้ไปอยู่เต็นท์รวมกับผู้ป่วยอื่นๆเพราะว่าตอนนั้นคุณหมอบอกว่าคุณคิมเป็นผู้ป่วยสีเขียวแต่พออยู่ไปได้2วันอาการของตัวเองก็เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นจนหมอเขาบอกว่าให้ย้ายขึ้นไปอยู่ชั้นบนของอาคารเพราะว่าตอนนี้ตัวคุณคิมคือผู้ป่วยสีเหลือง ซึ่งบนอาคารเนี่ยมันก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่เยอะกว่าครับจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่พร้อมช่วยเหลือมากกว่าแล้วห้องที่ไปอยู่ชั้นบนเนี่ยในห้องห้องหนึ่งก็จะมีผู้ป่วยคนอื่นอยู่กันหลายคน ซึ่งเตียงที่คุณคิมได้นอนเป็นเตียงที่อยู่ติดกับหน้าต่าง เวลาคนเดินผ่านไปผ่านมาหน้าห้องตัวเองจะได้ยินแล้วก็รู้สึกตัวในทันที ในช่วงที่ป่วยหลังจากที่เป็นผู้ป่วยสีเหลืองมันก็แย่มากครับหายใจหอบหายใจเหนื่อยแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับด้วยคือนอนเหมือนกับคนเมายาครับคุณผู้ฟังสลึมสลือตลอดทั้งคืนและทุกๆกลางคืนเนี่ยเวลามันน่าจะประมาณ 2:00 นคุณคิมจะได้ยินเสียงพยาบาลเข็นรถเข็นผ่านหน้าห้องในทุกวันมันเหมือนกับว่าเป็นช่วงตรวจของห้องข้างๆมันจะมีเงาสะท้อนเข้ามาในกระจกหน้าห้องตัวเองที่นอนอยู่ตรงนั้นจะเห็นเงาของพยาบาลคนหนึ่งกำลังเข็นรถผ่านไปและมันก็จะมีพยาบาลอีกคนหนึ่งเดินตามไปทุกครั้งและก็เป็นแบบนี้ทุกวัน หลังจากนั้นครับอาการของคุณคิมก็เริ่มแย่ที่สุดหลังจากนั้นประมาณ2วันระหว่างที่ตัวเองกำลังนอนสลึมสลืออยู่ที่เตียงคุณคิมเห็นเงาของผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาทางประตูห้องที่ตัวเองนอนอยู่ในตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าเงาเงานั้นเขาน่าจะเป็นหมอแต่หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีครับเงาของผู้ชายคนนั้นก็ค่อยๆเคลื่อนตัวมาอยู่ที่กลางห้องตัวเองเห็นผู้ชายคนนั้นหันไปมองคนไข้ทีละเตียงทีละเตียงและผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาก็ค่อยๆเดินไปจ้องดูคนไข้ทีละคนคือเดินเข้าไปดูจนครบทุกเตียงที่อยู่ในห้องเดียวกันนั่นเลยและพอถึงเตียงของคุณคิม ยิ่งผู้ชายคนนั้นเขายื่นหน้าเข้ามาใกล้ตัวเองเลยเริ่มมองเห็นใบหน้าของผู้ชายคนนั้นได้อย่างชัดเจนแล้วก็มารู้ตอนนั้นนั่นแหละครับว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่ใช่หมอ คือตอนที่เขาเดินมาที่เตียงเนี่ยเขาก็ยื่นหน้ามาหาคุณคิมเหมือนกับว่าเขาพยายามดูหรือเขาพยายามเล็งอะไรสักอย่างแต่ใบหน้าของผู้ชายคนนี้ที่เห็นเนี่ยมันน่ากลัวมากคือมันเหมือนกับศีรษะของเขามันยุบลงไปและก็มีของเหลวสีแดงไหลออกมาใบหน้าของผู้ชายคนนั้นมันดูหมองมันดูเศร้าและมันก็น่าสยดสยองอย่างบอกไม่ถูก ด้วยความที่สภาพตัวเองตอนนั้นครับมันเหมือนกับคนที่กำลังจะใกล้หมดลมหายใจแล้วพอเห็นแบบนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะกลัวอะไรเลยเพราะว่าตัวเองแค่หายใจยังลำบากเลยตอนนั้นทำได้แค่เพียงนอนนิ่งๆเพื่อที่จะโฟกัสกับลมหายใจของตัวเองที่โรยรินและกว่าจะผ่านไปได้แต่ละคืนเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะหยุดหายใจกันเลยทีเดียว หลังจากนั้น2วันครับอาการของคุณคิมก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับแต่พออาการดีขึ้นแล้วตัวเองก็ไม่เห็นผู้ชายคนนั้นที่เดินเข้ามาที่กลางห้องเมื่อกลางดึกเมื่อคืนก่อนอีกเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าพออาการดีขึ้นตัวเองก็เลยนอนหลับสนิทมากขึ้นแต่ว่าในทุกๆคืนตัวเองก็ยังคงจะได้ยินเสียงรถเข็นของพยาบาลที่เข็นผ่านหน้าห้องเวลาตี 1ตี 2ทุกวันเป็นปกติ พออาการเริ่มดีขึ้นครับแต่ก็ยังตรวจเจอเชื้ออยู่เวลาตรวจก็จะขึ้น2ขีดใช่ไหมครับตอนนั้นหมอเขาก็เลยให้ย้ายลงจากตึกกลับลงไปนอนที่เต็นท์กลายเป็นผู้ป่วยสีเขียวอีกครั้งและในตอนที่ย้ายกลับมาที่เต็นท์ด้านล่างครับคุณคิมเองก็ดันได้มาอยู่เตียงของมุมเต็นท์อีกซึ่งตำแหน่งเตียงที่นอนตรงนั้นเนี่ยมันสามารถเงยหน้าขึ้นไปมองเห็นอาคารของโรงแรมได้คือมองเห็นห้องที่ตัวเองเคยนอนเป็นผู้ป่วยสีเหลืองเมื่อวันก่อนนั่นแหละครับมองขึ้นไปจะเห็นที่หน้าห้องเลย และที่เต็นท์เนี่ยมันจะเป็นแบบผ้าใบสีใสๆนะครับมันมีเพียงแค่กันยุงแล้วก็กักพื้นที่เท่านั้นถ้าหากว่านอนราบไปแล้วสายตาก็จะสามารถมองลอดผ่านออกไปได้ และพออยู่ตรงนั้นประมาณ2วันครับตัวเองเนี่ยก็เริ่มมีเพื่อนก็คือคุณลุงเตียงข้างๆเวลาไม่มีอะไรทำเนี่ยก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อยครับสัพเพเหระทั่วไปจนมันมีอยู่วันนึงก่อนที่ตัวเองจะได้กลับไปกักตัวที่บ้านต่อคุณคิมลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำกลางดึกและมันก็พอดีกับลุงเตียงข้างๆดันลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำพร้อมกันและพอลุกขึ้นมาพร้อมกันแบบนั้นครับตัวเองก็เลยชวนลุงแกไปครับให้ไปเข้าห้องน้ำพร้อมกัน และในตอนที่ตัวคุณคิมเองเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็กำลังยืนรอลุงแกเข้าต่อกะว่าต่างคนต่างทำธุระเสร็จแล้วก็จะเดินกลับเต็นท์พร้อมกันแต่ในระหว่างที่ตัวเองกำลังยืนรอคุณลุงแกอยู่คุณคิมในตอนนั้นเห็นว่าที่ชั้น3ชั้นที่ตัวเองเคยนอนเป็นผักอยู่นั่นแหละครับตอนนี้เนี่ยมีพยาบาลคนหนึ่งกำลังเข็นรถเข็นเหมือนกับเป็นรถเข็นใส่น้ำเกลือแล้วก็มีกระป๋องยาอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลยเข็นผ่านหน้าห้องห้องหนึ่งที่ชั้น3ไป ในตอนนั้นตัวเองจำได้ดีครับว่ามันน่าจะเป็นเสียงแบบเดียวกันกับที่เคยได้ยินในทุกวันในตอนที่ตัวเองนอนอยู่ที่ห้องด้านบน แต่ที่แปลกก็คือ ผมเคยบอกใช่ไหมครับว่าคุณคิมเขาจะได้ยินเสียงรถเข็นแล้วก็เห็นเงาพยาบาล2คนเดินผ่านหน้าไปแต่สิ่งที่คุณคิมเห็นในตอนนี้ก็คือ มันมีพยาบาลคนหนึ่งกำลังเข็นรถเข็นอยู่จริงๆครับแต่คนที่เดินตามหลังพยาบาลคนนั้นเนี่ยสิเขาไม่น่าใช่พยาบาล คือเขาไม่ได้ใส่ชุดคลุม PE ครับในตอนนั้นตัวเองเห็นเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งใส่ชุดสายเดี่ยวสีดำกระโปรงสีส้ม และผู้หญิงคนที่เห็นเนี่ยเขาก็กำลังเดินตามพยาบาลคนนั้นอยู่ตอนที่เห็นเนี่ยถึงกับต้องขยี้ตาแรงๆเลยมันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อเขาป้องกันกันดีซะขนาดนี้อยู่ๆจะมีคนที่ไม่ได้ใส่ชุดป้องกันแถมไม่ได้ใส่แมสด้วยเดินตามพยาบาลเนี่ยนะมันไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าขนาดตอนที่คุณคิมนอนป่วยเป็นผักอยู่พยาบาลเขายังบังคับให้ตัวเองใส่แมสตลอดเวลาเลย พอตัวเองก้มหน้ามาขยี้ตาและหันกลับไปมองผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งปรากฏว่าจากที่เขากำลังเดินตามพยาบาลด้านหน้าอยู่เขากลับหันหน้ามาพรึบมองมาทางคุณคิม ใบหน้าที่เห็นในตอนนั้นเนี่ยคือใบหน้าของผู้หญิงที่ปูดบวมคือมันม่วงๆเขียวๆเหมือนกับคนไม่มีเลือดเลี้ยงอยู่ที่ใบหน้าแล้วตาข้างหนึ่งเขาจ้องมาทางคุณคิมส่วนตาอีกข้างหนึ่งเขาเหลือกขึ้นด้านบน พอเห็นแบบนั้นเนี่ยตัวเองถึงกับร้องตะโกนด้วยความตกใจจนลุงที่เขากำลังนั่งอยู่ในห้องน้ำเนี่ยเขาตะโกนออกมาถามเลยนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่า ในตอนนั้นตัวเองกลัวก็กลัวครับแถมตรงนั้นเนี่ยมันยังมืดอีก และพอเห็นแบบนั้นตัวคุณคิมเองก็ไม่กล้าที่จะเงยหน้าขึ้นไปมองบนอาคารอีกเลย ทั้งหลอนทั้งกลัว แถมยังต้องมารอลุงเตียงข้างๆขี้อีก ในตอนที่กลับมานอนที่เตียงแล้วครับตัวเองก็นอนหันข้างเลยนะครับคือไม่กล้านอนเงยหน้าขึ้นไปด้านบนกลัวว่าตัวเองจะเห็นภาพอะไรเหมือนเมื่อกี้นี้ที่ชั้น3ของอาคารโรงแรมอีก คุณคิมเล่าเรื่องที่เจอเมื่อกี้ให้กับคุณลุงแกฟังครับลุงแกเขาก็บอกนะครับว่าโรงแรมแห่งนี้เนี่ยมันเฮี้ยนจริงตัวแกเองก็เป็นคนแถวนี้เหมือนกันแต่ว่าอยู่คนละซอยกันสมัยที่ตอนลุงแกหนุ่มๆเนี่ยเขาเคยพาสาวเข้าไปพักที่โรงแรมแห่งนั้นด้วยแต่หลังจากที่มีคดีที่ชั้น3ลุงแกก็ไม่กล้าเข้าไปพักที่โรงแรมแห่งนั้นอีกเลยลุงเขาก็บอกนะครับว่าลุงเคยได้ยินเขาเล่าต่อๆกันมาว่า ในช่วงที่เป็นคดีใหม่ๆเนี่ยเจ้าของโรงแรมก็เส้นใหญ่พอตัวคือเขารู้จักกับผู้กำกับของสน.ในพื้นที่ข่าวนี่เงียบสนิทเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยด้วยแต่ถึงข่าวจะเงียบยังไงคนที่ไปเข้าพักที่โรงแรมแห่งนั้นหากไปเข้าพักถูกห้องก็คือห้องที่ผู้หญิงคนนั้นเขาเสีย ร้อยทั้งร้อยยังไงก็เจอ บางคนเขาก็เห็นเป็นผู้หญิงกอดเข่ามานั่งร้องไห้อยู่ที่ปลายเตียงบางคนเขาก็ตื่นมาเห็นร่างของผู้หญิงนอนเสียอยู่ที่ข้างเตียงก็มีคือต่างคนต่างเห็นคนละรูปแบบกันแต่ถ้าเข้าพักที่ห้องนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องเจอแน่นอนจนท้ายที่สุดเขาก็พูดกันปากต่อปากเล่ากันปากต่อปากจนทำให้โรงแรมแห่งนั้นเนี่ยลูกค้าน้อยลง อย่าว่าแต่ลูกค้าเลยพนักงานเองก็ยังอยู่ไม่ได้ ไปเข้าเวรหรือว่าเข้ากะกลางคืนเนี่ยอย่าหวังว่าจะได้นอนเลยอยู่ไม่เป็นสุขหรอก หลังจากที่คุณคิมออกมาจากโรงพยาบาลสนามแล้วสถานการณ์ของโควิดเนี่ยมันก็ทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆรถหวอเนี่ยวิ่งเข้าออกซอยกันทั้งวันเลย ที่โรงแรมเก่าหรือที่โรงพยาบาลสนามแห่งนั้นเนื่องจากมีผู้ป่วยตั้งแต่สีเขียวยันสีส้มสีแดงมันจึงทำให้มีคนเสียชีวิตที่โรงแรมแห่งนั้นทุกวันในช่วงนั้น จนท้ายที่สุดครับคุณคิมเองก็มาเล่าเรื่องนี้ให้กับคุณพ่อฟังพ่อก็บอกนะครับว่าอย่าว่าแต่คุณคิมเลยตัวพ่อเองเขาก็เคยเจอเหมือนกันแค่พ่อเขาไม่เคยเล่าให้ฟังคือพ่อของคุณคิมเขามีอาชีพเป็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับพ่อเขาบอกครับว่าวันนั้นเนี่ยพ่อขับรถส่งลูกค้าตอนค่ำขากลับก็ต้องขับรถสวนออกมาจากท้ายซอยซึ่งท้ายซอยเนี่ยมันคือทางลัดเล็กๆครับที่มอเตอร์ไซค์สามารถขับรถผ่านได้ แต่ในขณะที่กำลังขับรถกลับมันดันมีมอเตอร์ไซคันที่ขับตามหลังบีบแตรขอแซงพ่อของคุณคิมเขาก็เลยมองกระจกมองข้างครับเพื่อที่จะหาทางหลบให้แต่ในจังหวะที่เหลียวไปมองกระจกกระจกมันกลับสะท้อนภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังนั่งอยู่ที่ราวกันตกของระเบียงโรงแรมเก่า ซึ่งมันก็ไม่น่าจะใช่คนอย่างแน่นอนเพราะว่าประตูโรงแรมถูกล็อกอย่างหนาแน่น และถ้าหากเป็นคนจริงๆ คงไม่มีคนบ้าที่ไหนปีนกำแพงขึ้นไปนั่งที่ราวกันตกของชั้น3หรอก ต้องบอกว่าสถานการณ์โควิดในช่วงนั้นคุณผู้ฟังถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปแล้วเนี่ยมันเป็นช่วงที่หนักหน่วงมากๆเลยนะสำหรับคนที่ติดโควิดในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทำอะไรก็ไม่สะดวกสักอย่างต้องไปอยู่โรงพยาบาลสนามซึ่งสุขอนามัยเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะค่อนข้างแย่นะในบางพื้นที่เรื่องราวนี้ครับคุณผู้ฟังอย่างแรกเลยต้องบอกว่ามันแยกออกเป็นผี2ตัวเนาะถ้าหากถามผมนะผีตัวแรกหรือว่าผีผู้ชายที่คุณคิมเห็นเนี่ยเขาอาจจะเป็นวิญญาณเร่ร่อนที่สิงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนั้นหรือเปล่าคือช่วงที่คุณคิมเห็นครับอาจจะเป็นช่วงที่ตัวเองกึ่งหลับกึ่งตื่นหรือว่าเป็นช่วงที่ตัวเองไม่เอาอะไรกับชีวิตแล้วมันเลยกลายเป็นว่าคุณคิมสามารถปรับจูนแล้วก็มองเห็นโลกคู่ขนานของเราได้ผมเคยได้ยินนะคือคนเวลาใกล้ตายแล้วเนี่ยคือมันจะไม่มีรักโลภโกรธหลงแล้วคุณผู้ฟังทุกอย่างมันจะเป็นกลางพอใจเป็นกลางมันดันเห็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างวิญญาณในโลกคู่ขนานได้แค่นั้นเองครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะคุณผู้ฟัง อีกอย่างหนึ่งก็คือตำนานของวิญญาณผู้หญิงที่เสียชีวิตที่ชั้น3ของโรงแรมเก่าแห่งนั้นต้องบอกว่าหลังจากที่คุณคิมเจอเนี่ยน่าจะไม่ใช่ตำนานแล้วนะฮะ คือมันชัดเจนอยู่แล้วว่าวิญญาณผู้หญิงคนนั้นเขายังคงอยู่ที่นั่นเนาะไม่ว่าจะลักษณะการมองเห็นการแต่งตัวหรือแม้แต่สถานที่ที่เขาเล่าต่อๆกันมาคือมันลงล็อกกันหมดครับแน่นอนล่ะมันอาจจะเป็นเรื่องจริงนั่นแหละส่วนคำยืนยันต่างๆนานาที่เขายืนยันกันมาปากต่อปากหรือว่าเรื่องที่คุณลุงเขาเจอแล้วก็คุณลุงเขาเล่าให้ฟังเนี่ยต้องบอกว่าถึงมันจะไม่มีเหตุผลหรือว่ามันไม่มีหลักฐานแต่มันก็มีความเป็นไปได้ครับเพราะว่ามันอยู่ในเค้าโครงเดียวกันรวมถึงเรื่องที่คุณพ่อของคุณคิมยืนยันด้วยนะครับอันนั้นคือเห็นโดยบังเอิญครับแต่มันเป็นความบังเอิญที่ลงล็อกพอดีเป๊ะเลย และคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดยังไงกับเรื่องราวของคุณคิมตัวคุณเองคิดว่าดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยจะต้องอยู่ตรงนั้นไปอีกนานแค่ไหนคุณคิดเห็นยังไงครับสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์หรือคุณกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการเพียงเท่านี้ครับมันจะเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับคลิปวิดีโอของพวกเราเนาะทำให้ YouTube ได้นำส่งคลิปของพวกเราได้มากขึ้นให้เราได้มีสมาชิกใหม่ๆมารับชมมากขึ้นนั่นเองครับและสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ